สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้าแนวทางฮานอยมารวม4นอย หุ้นดาวโจนส์หุ้น3รัฐเนาะของคืนวันที่ 25 เดือน 10 2564เฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะจ้าแอดก็ขอขอบพระคุณทุกการวางแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินเนาะจ้าขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าผลฮานอยมารวม4นอย ผลที่ออกนอยเฉพาะกิจ093 กับ 12 093 0กับมาในตารางวันเนาะจ้ะส่วน 93 93 มาตัวเด่นวิ่งรูด3เนาะส่วนตัวจอเฮากับบ่มีเนาะจ้ะถ้ามีเฮาก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้า12 12กับบ่มีก็หลุดเนาะตารางวันมา2เนาะจ้า นอยพิเศษ 401 กับ 76 401 401นี่ก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไป 76 76ก็บ่มีก็หลุดไปเนาะตารางวันมา6นะจ้ะ น้อยปกติ 417 กับ 26 เนาะ417 417ก็หลุดไปเนาะส่วน 26 26 มาในตารางวันเนาะจ้ะ26 เนาะ น้อย VIP 731 กับ 08 731 31ก็มาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะแต่ตัวจอเฮาบ่มี 31 เนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะ08 08 นี่มาในตารางวันเนาะจ้ะ ตารางวันมา เบิดเนาะจ้ะรอบนี้เนาะ08 26เนาะจ้ะก็ยินดีนำพี่น้องที่นำแนวทางในตารางวันไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเขา2เด้งเนาะ2608เนาะจ้ะในรอบปกติกับ VIP เนาะจ้ะตัวเด่นมาเด่น3เนาะจ้ะเด่น3วิ่งรูดเนาะถ้ารูด3เนาะจ้ะรูด3มาเนาะเฉพาะกิจ93เนาะจ้ะหน่วย VIP 31เนาะ เอาก็มาเบิ่งผลของดาวโจนส์เนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรูดปั๊บปนกันไปเนาะจ้ะ เด็กก็ขอโทษขออภัยเนาะ ดาวโจนส์ VIP เนาะจ้ะคืนวันที่ 24 ผลที่ออก VIP 319 กับ 31เนาะจ้ะ319 กับ 31กะรุดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะเพราะตัวเด่นแอดให้04วิ่งรูดเนาะ กะรุดนะจ๊ะทั้งบนทั้งล่างเนาะมาเลขกำลังวัน3เนาะจ๊ะ เขาเฉพาะเลขกำลังวัน3ตัวเดียวเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะจ้าเฮาก็มาเบิ่งผลหุ้น3รัฐเนาะ หุ้น3รัฐนี่ก็หยุดไปเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางกันวันที่25ต่อเนาะ อันนี้ผลของวันที่22เนาะจ้ะผลของวันที่22 455เนาะอังกฤษกับ25 455หลุดไปนะจ้า เยอรมัน298กับ42เนาะ298 98ได้ตัวเจาะนะจ๊ะได้ตัวเจาะตัวกลับ89เนาะเข้าเด่น98วิ่งรูดนะจ๊ะ42 42มันมีกระหลุดไปเนาะ รัสเซีย740กับ97กะตัววิ่งรูดที่ให้ไปกับบ่มีเลยนะจ๊ะกระลุดไปเนาะสรุปก็เข้าเยอรมันนะจ๊ะเยอรมัน98วิ่งรูดมาตัวเจาะ89ตัวกลับนะจ๊ะ ก็มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยนะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้เสียเวลาเนาะ แนวทางฮานอยมัดรวม4นอยเนาะ วันที่25แอดให้เด่นที่52วิ่งรูดส่วนเลขกำลังวันให้2ให้1ให้7 3สามารถจับ2ตัว3ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะมีตัวมักตัวชอบนำตัวเด่นที่แอดให้ไปกับตารางวันไปจับใส่ได้เลยเนาะ ตัวเจาะก็จะมี52 54 55 56ซองก็จะมี20 22 24 29ส่วนดาวโจนส์ให้เด่นที่41วิ่งรูด เลขกำลังวันให้2ให้9 6 5จับ2ตัว3ตัวนำรูดนำวิ่งได้นะจ้า ตัวเจาะมี40 43 46 49 12 14 15 18เนาะ14 15 18มือนี้ก็จะเป็น2ดาวเนาะจ้าดาว VIP กับดาวปกติเนาะ มักรอบใดก็นำไปเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้า ส่วนตัวเน้นเนาะจ้า ส่วนตัวเน้น46 40 14 12 5น้อย5น้อย 55 54 24 22เนาะ มักชอบ2แนวทางนี้จดไว้แคปไว้ได้เลยจ้าฮานอยมารวม4น้อยหุ้นดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะจดไว้แคปไว้จ้าถ้าบ่มักบ่ชอบกะเอาตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ตัวมักตัวชอบได้เลยเนาะ เราก็มาตามต่อแนวทางหุ้น3รัฐกันต่อเนาะจ้ะ หุ้น3รัฐ หุ้น3รัฐแอดให้ อังกฤษ วิ่งรูดเนาะ75อังกฤษวิ่งรูด75ตัวเจาะมี70 72 74 75 51 53 54 58 เยอรมัน เยอรมันให้เด่นที่ 62 วิ่งรูด 62 64 66 69 22 24 23 28 รัสเซีย รัสเซียให้เด่น 64 วิ่งรูด ตัวเจาะมี 60 61 64 69 41 43 45 47 เนาะ มักชอบแนวทางใดก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า ส่วนตัวมักเนาะ ตัวมักที่แอดจะเน้นให้มี 64 60 43 45 ส่วนเยอรมัน เยอรมันเด่น 66 เนาะ 69 22 23 อังกฤษ 75 72 58 53 เนาะ มักชอบแนวทางหุ้น3รัฐคืนวันที่ 25 ก็จดไว้แคปไว้จ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเป็นตัวอื่นได้เนาะ มีตัวมักตัวชอบเอาตัวเด่นไปจับใส่ได้เลยจ้า ก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไป แอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า สุดท้ายขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มีโชคมีลาภเนาะจ้ารวยๆปังๆเนาะจ้าเงินไหลนองทองไหลมาเนาะจ้าเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ